ฮะ ไม่ใช่
เอาคนเดียว
สำเดียว โอ้ยสำสำสำแน็กเดียว แน็ก ใช่พี่เขาชื่อเดียวพอดี สำแน็กก่อนอ่ะ แน็กครับเชิญลูก งงไหมลูก
ไม่งงสวัสดีนะครับ
ไม่งง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
รอเลยนะวันนี้
รอรอบักคิ้วมา
<laughs> บัก
พร้อมไหมพร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผ
<laughs> ได้วันนี้ก็มางานของโฮก้านะเป็นรองเท้าผ้าใบที่สำหรับออกกำลังกายสำหรับวิ่งสำหรับแบบใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆเลยก็ต้องขอบคุณโฮก้ามากที่ให้ผมได้ร่วมงานนะครับเขาก็ส่งมาให้ผมก่อนนะแล้วผมก็ได้ไปลองใส่ใช้
ม
อะไรเงี้ยครับ ที่แปลกประหลาดมาก แต่คือแบบว่าสวยสวยงามแต่ว่าคือคือมันเบามากเบาจนผมรู้สึกว่าแบบงงว่าเขาทำยังไงวัสดุอะไรแต่ว่าวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยคือคือดีหมดนะครับผมแล้วก็คือใส่สบายนุ่มเดินแล้วเบาผมก็แบบ
ใช่ใช่เน็บ
ผมชอบตรงนี้มากจริงๆครับผมใครใส่วิ่งก็คือมีหมดสำหรับคนวิ่งระยะสั้นระยะแบบทางไกลหรือว่าสำหรับเดินมีทุกอย่างเลยชอบมากๆฮะ
เน็บยังเหมือนเดิมเน็บยังเหมือนเดิม
วันนี้เลยได้มาร่วมงานเลยฟินเลยใช่ไหม
ฟินเลยฟินเลยชอบชอบชอบให้รองเท้าฟรีกลับไปด้วยนะฮะชอบเขาให้มาก่อนสักพักแล้วนะฮะให้ได้ลองใส่ก็รู้สึกแบบชอบจริงๆครับผม
ฟินเลย
มีซื้อไปฝากกามินไหมคะสักคู่หนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวขอเข้าไปเลยดีกว่า
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่
ช่วงนี้เราเจอกันบ่อย
อืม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 
กามินก็เพิ่งไปกลับเกาหลีไปส่งมา
กลับไปนะครับเพิ่งกลับไปได้ไปส่งมาด้วยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยฮะ
เป็นไงบ้างเล่า moment ให้ฟังหน่อย
ตอนไหนเอ่ย
ล่ำลงล่ำลากันใจหายไหม
อ๋อก็ต้องขอโทษก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้เป็นเป็นคนที่สวีทหน้ากล้องหรือแบบว่าต้องมากอดกันแบบลาอะไรเงี้ยก็มีหลายคนไม่พอใจนะที่ผมไม่ได้กอดเขาแต่ผมจะบอกว่าคือต้องต้องแบบผมผมรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างอะนะเราอยากให้มันดูน่ารักน่ารักเราได้แค่แบบว่าจับมือก็ดีใจแล้วให้เขาได้กอดครอบครัวเราที่ไปส่งวันนั้นก็คือมีความสุขมากๆนะครับผม
หลายๆคนเขาก็มองว่าทำไมเราแบบไม่มีซีนกอดในวันนั้น
ไม่มีไม่มีผมว่าสำหรับผมว่ามาสำหรับตัวผมนะอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องไปกอดเพราะว่ามันคือความต้องการของทุกคนที่อยากเห็นแต่ว่าของผมก็คือมันเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของผมนะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ต้องไปกอดให้ทุกคนได้เห็น เป็นที่คนเยอะๆอะไร แบบเกรงใจหลายๆอย่างนะ เราเดี๋ยวว่าแอบกอดก็เดี๋ยวค่อยไปกอดแอบกอดข้างหลังก็ได้เอออะไรเงี้ยใช่ใช่
อ๋อ แต่จริงๆมีกอดมีกอดหลังกล้องมีไหม
โอ้โหไม่บอก <laughs> แซวแซวแซวอืม
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราดูความเหมาะสมด้วยหรือเปล่ามันที่สาธารณะอะไร
ใช่ผมผมเป็นคนชอบชอบดูความเหมาะสมครับแล้วก็ต้องพยายามที่แบบว่าบางทีอะไรที่มันเกินเลยเกินเนี่ยตัวผมก็จะพยายามเบรกตัวผมไว้เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งผมพอมาตั้งสตินึกได้บางทีเนี่ยเราก็มีแฟนคลับที่เป็นเด็กเยอะมากนะครับแล้วก็มันก็ มีแฟนคลับที่เป็นเด็กมีแฟนคลับที่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็แบบไม่อยากให้อะไรมันดูแบบเกินเลยไปอะไรเงี้ยเนาะก็แบบดูน่ารักน่ารักธรรมชาติน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด
ด้วยความที่วันนั้นครอบครัวไปด้วยหรือเปล่าคะก็ต้องแบบหลายอย่าง
จริงๆไม่เกี่ยวหรอกผมต่อให้ครอบครัวไม่ได้ไปผมไปกับเพื่อนอะไรผมก็คงไม่ได้กอดใครต่อหน้าคนอะไรเงี้ยถ้าทั้งหน้ามันอาจจะมีนะผมผมไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าคือคือตอนนี้ก็อาจจะยังแบบไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ได้เราไม่ได้ต้องการทำตามแต่เสียงที่ทุกคนเรียกร้องว่าเราต้องไปกอดไปหอมอะไรผมว่ามันต้องต้องให้ผมเป็นคนตัดสินใจในการกระทำนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ความเหมาะสม จริงๆเรามีอึดอัดบ้างไหมคะคนนั้น request แบบนั้นคนนี้ request แบบนี้
ไม่อึดอัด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  อึดอัดส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าแต่ว่าถ้าถ้าเรื่องแนวนี้ผมผมเข้าใจเพราะคนดูหลายคนก็แบบอาจจะแบบรู้สึกชอบรู้สึกน่ารักก็เลยแบบได้อยากเห็นภาพที่แบบว่าน่ารักน่ารักตามใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขออภัยด้วยที่แบบอาจไม่ได้แบบแบบหวานหรือกอดกันอะไรมากเกินอะไรเงี้ยครับผม
เอ็นดู
เขากลับไปเกาหลีรอบนี้นานไหมคะกว่าจะมาไทยอีก
อันนี้ต้องผมยังต้องบอกตรงว่าตัวผมเนี่ยยังยังไม่ทราบจริงๆนะก็คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูให้เขาเขาน่าจะต้องไปเคลียร์งานเคลียร์อะไรหลายๆอย่างอยู่หลายๆคนก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นงานที่แบบผมผมตัวผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่าว่าเป็นงานอะไรเพราะว่าเขาแบบขอเป็นเรื่องส่วนตัวเหมือนที่ทำทุกคนได้ได้ได้รู้ได้ทราบเหมือนกันนั่นแหละครับผม
มีแผนจะบินไปตามไหมคะ
ยังยังยังคือคือจริงๆอ่ะผมมี plan ไหมผมต้องบอกว่าผมมาเป็นเป็นคนงงแงงนะหลังกล้องอ่ะคือตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยผมมีโอกาสคุยกันตั้งแต่ตอนแรกๆผมก็อยากบินไปมากอยากบินไปมากแต่ด้วยว่าพวกคุณต้องเข้าใจจริงๆนะในเมื่อถ้าแบบถ้าตอนที่ว่าเวลาเราคุยกันแล้วแบบผมจะมีความรู้สึกรู้ได้ว่าเขาอนุญาตให้ไปเมื่อไหร่หรือคำถามที่เราถามตรงๆเลยว่าให้ไปไหมถ้าเขายังไม่ให้ไปพวกคุณก็ผมตัวผมก็ไม่ได้ไปพวกคุณก็อาจจะต้องไม่ต้องคะยั้นคะยอผมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่เราจะไปได้หรือไปเจอครอบครัวเขาได้เนี่ยต้องให้เขาอนุญาตก่อนต้องให้เขาอนุญาตก่อนจริงๆนะครับผมพวกคุณแบบอยากให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องนี้ด้วยฮะ
ค่ะตอนเขา
ตอนนี้อัป อัปเดตหน่อยตอนนี้ยังไงบ้างละเอาเอาชนะใจเขาได้แค่แค่ไหนล่ะคะเห็นบอกเขาก็รู้สึกดีกับเราอยู่นะไปออกรายการโหนกระแสเห็นพูด
อืมใช่ก็คือคือระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลายๆเรื่องที่เข้ามานะทั้งดราม่าทั้งความน่ารักทั้งอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ว่าก็เป็นประสบการณ์หลายๆอย่างที่แบบเราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
เห็นบอกยัดเยียดความเป็นแฟนให้เขาทุกวันเลย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่แล้วก็พูดติดติดแบบว่าไม่ให้เครียดเกินด้วยเพราะว่าถ้าผมพูดเครียดเกินเดี๋ยวทุกคนก็อาจจะแบบมันเกิดดราม่ากับคนนู้นคนนี้ได้หรืออาจคุณอาจจะไม่ไปพอใจในตัวเขาก็ได้ในการตัดสินใจของเขาทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องผิดในการที่เขาจะตัดสินใจเลยทุกอย่างต้องต้องใช้เวลาตัวเขาเป็นผู้หญิงที่อายุก็สามสิบเอ็ดกันแล้วเขาก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจในการที่ว่าต้องมีเวลาดูแล้วก็เรียนรู้กับตัวผมก่อนด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วพอเขากลับไปเกาหลีนี่มีใจหายไหมคะเพราะว่าเราเราก็อยู่กับเขามาประมาณเกือบเดือน
ที่กามินบอกว่า
เดือนกว่าคือเราอยู่ด้วยกันสี่สี่สี่สิบกว่าวันเลยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากก็ได้ได้เจอความรู้สึกที่แบบดีมากวันแรกๆมาก็เกรงๆสักพักหนึ่งแล้วก็ได้แบบได้ได้มีความรู้สึกที่มันน่ารักได้ได้ทำงานด้วยกันได้อยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น moment ที่เราก็เก็บไว้มันน่ารักมากแบบก็จะจำแบบอะไรทุกอย่างมันดีหมดครับ
แล้วรู้สึกเหงาไหมคะ
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
เหงาไหมก็อืมคือประเด็นมันมันเพิ่งเราเพิ่งแยกกัน
ไม่กี่วัน
ไม่กี่วันนะนะเหงาไหมก็คงไม่ได้เหงาขนาดนั้นแต่มันก็มีความคิดถึงที่มันต้องต้องมีอยู่แล้วแหละใช่
วิดีโอคอลกันบ่อยไหมคะ
ตอนไหนเอ่ย
วิดีโอคอลกันบ่อยไหม
ตอนที่กลับไปเหรอ
ตอนที่เขากลับ
ตอนที่กลับไป
ผมก็
ไป
แล้ว
ต้องพูดตรงนะคือไม่ไม่ได้วิดีโอคอลกันเลยใช่ครับผม
เป็นโทรเป็นโทรคุยเป็นไลน์ปกติมากกว่าอย่าง
มันมันจะเป็นอีกแอปหนึ่งนะแต่แต่ต้องบอกว่าก็ตามตามที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตดูความแบบดูดูไปก่อนนะอะไรเงี้ยนะใช่ครับ
แต่เราก็รอได้ใช่ไหม
รอได้รอได้รอได้ผมรอได้อยู่แล้ว <laughs> ผมสบายสบายนะฮะก็เดี๋ยวเราก็ก็รอรอได้ครับผมใช่
อย่างอย่างงานคู่ที่มีรับไว้อะไรอย่างนี้มีไหมคะ
มี
มีครับมีครับจริงๆเรามีงานคู่ที่ที่รับกันไปก่อนนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมีมีงานคู่มีงานอะไรที่แบบเราต้องต้องตัดสินใจกันอีกทีนึงอะไรเงี้ยเนาะแต่มันก็มีงานพรีเซนเตอร์บางอย่างที่แบบเราเราได้คุยไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมใช่
คือต้องรอน้องกลับมา
งานหลาย
ต้องต้องรอต้องรอกลับมาก่อนใช่
งานคู่ที่ติดต่อไว้หรือว่าที่ตกลงไว้แล้วมีเยอะไหมคะคราวเนี้ย
ต้องบอกว่าตอนตอนนี้ผมอาจจะต้องแบบมีการดูอะไรหลายๆอย่างก่อนนะนะแล้วก็ดูด้วยว่าแบบเราต้องทำงานตามความสบายใจของเขานะต้องเราเพราะเราบังคับอะไรกันไม่ได้นะฮะเราก็ต้องทำตามความต้องการของเขาให้ได้มากที่สุดเหมือนตอนที่เขามาเนี่ยเราก็พยายามดูแลเขาดีที่สุดผมรับรองว่าแบบบริษัทผมกับตัวผมเนี่ยคือดูแลดีที่สุดในทุกๆเรื่องจริงอะไรเงี้ยแบบว่าความต้องการของเขาอยากแบบอยากได้อะไรอยากทำอะไรเราก็พยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีที่สุดแล้วครับผม
แล้วพอตอนเขาจะกลับมาเขามีงอแงไหมแบบไม่อยากกลับอยากอยู่กับแน็กอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
ไม่มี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 คือคือคือเรารู้สึกว่าเรามาอ่านคอมเมนต์อ่ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นห่วงผมมากกว่าอีกอะไรเงี้ยคือคือความคิดถึงของเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเยอะ
เยอะกว่า
กว่าผมด้วยมั้งอะไรเงี้ยคือตัวผมอยู่ด้วยกันมาหลายวันอะไรเงี้ยคือแล้วด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วย พอถ้าเรานึกว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ แบบยังไงนะน่าคิดถึงมากหรืออะไรเงี้ยมันก็จะนึกเป็นงั้นแต่ถ้าเราลองมองเป็นอีกมุมคนทำงานโตแล้วอะไรเงี้ยเหมือนหลายคนที่ต้องทำงานไปต่างจังหวัด จะเป็นเรื่องธรรมดา ที่พวกคุณต้องเจอกันในชีวิตจริง ที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วว่าแฟนไปทำงานเจ็ด งานสิบสี่วันเป็นเรื่องอะไรเรื่องอะไรที่แบบ ปกติและธรรมดามากครับผมใช่ครับ
จริงๆเรามีลุ้นไหมคะที่จะได้เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
เลยช่วงลุ้นมาแล้ว <laughs> สำหรับตัวผมนะเพราะผมก็พยายามทำให้ทุกอย่างดีที่สุดแล้วตัวผมก็พยายามที่จะ ขอเขาคุยขออะไรจริงจังหลังไมค์หลายคนอาจจะมองผมว่าไม่ได้ชาลีตลกเละเทะไม่จริงจังหรือเปล่าผมจะบอกให้ว่าหลังไมค์เวลาผมคุยผมก็คุยจริงจังมากๆผมถ้ามีโอกาสได้ได้ขอได้คุยเราก็จะคุยในในแบบที่ตัวเราเป็นในอีกมุมหนึ่งนะครับที่แบบเป็นเป็นแบบคนที่คุยกันแบบรู้เรื่องมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ฮะ
เราได้ถามไหมอะว่าติดอะไรเอ่ยหรืออะไรที่ยังทำให้มั่นใจจนแบบความสัมพันธ์มันยังไม่ไม่คืบหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน สำคัญอีกอย่างผมบอกว่ามันมันเลยจุดถามไปแล้วมันเลยจุดเหมือนตอนหลังที่ว่าหลายๆคนพยายามคะยั้นคะยอถามคำถามเนี่ยผมจะเบรกทันทีเลยเพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยและเราเราเราขอมาหลายหลายรอบแล้วเราเราผ่านจุดการขอจริงๆจนบางทีก็ให้ล่ามคุยให้ก็คุยคุยคุยจริงๆเนี่ยผมผมผ่านจุดนี้มามามาหลายรอบแล้วก็เลยมองว่าแบบว่า ให้ทุกอย่างมันพร้อมใช่เราอย่าไปกดดันตัวใครอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับผม
ให้เวลา
ด้วยความที่ระยะทางแบบเราอยู่คนละประเทศกันเลยหรือเปล่าเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะรีบอะไร
และระยะทางเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ได้น่ากลัวเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้แปลกเลยมีหลายคู่หลายคนที่ว่าคบกันแล้วอยู่ห่างกันไปอะไรเงี้ยการเดินทางเนี่ยมันเทียบเนี่ยมันเหมือนแค่คุณเดินทางไปต่างจังหวัด ใกล้ๆนี่เองหกเจ็ดชั่วโมงมันไม่มันไม่ได้ไกลอะไรเลยแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ความเต็มใจของแต่ละคนว่าเขาพร้อมที่จะให้เราไปเจอครอบครัวไหมพร้อมที่เราจะให้เราไปเจอไหมอะไรเงี้ยมากกว่ามันไม่เกี่ยวกับระยะทางไกลหรืออะไรเงี้ยเลยครับผม
อย่างพอรู้จักกามินมุมมองความรักของแน็กเป็นยังไงบ้าง
สบายใจอย่างเดียวในในสำหรับผมในช่วงที่ผ่านมามันคือช่วงเวลาที่สบายใจช่วงเวลาที่เราได้เป็นตัวของเราเองด้วยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้แสดงมุมที่เราไม่เคยมีหรือเราเคยสร้างกำแพงไว้ว่าจริงๆหลังกล้องเนี่ยผมเป็นคนมุ้งมิ้งนะในบางเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับใครหรือแบบกับ คนนู้นคนนี้อะไรคือจริงๆหลังกล้องเนี่ยผมก็ไม่ได้ แบบ safe หรือแบบระยะห่างอะไรมากแต่ผมก็คือแค่มองว่าคือเราโตมาด้วยเราเป็นนักแสดงเด็กนะแล้วเราอะในทุกวันนี้เรายังเจอกลุ่มนักแสดงเอ้ยกลุ่มคนที่มาตามเราอะเป็นเด็กตัวเล็กๆอะเป็นน้องๆสิบขวบเก้าขวบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูไลฟ์เราด้วยอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะ คุมอะไรหลายๆอย่างให้มันได้ตามที่ว่าเรารู้สึกอยากให้มันเป็นนะเนาะไม่ได้แบบบางทีพลาดกลัวก็กลัวจะมีภาพที่ติดเป็นตัวอย่างไม่ดีให้เด็กๆแต่เด็กๆมันก็ไปพูดว่าพี่แน็กทำได้พี่กามินทำได้หนูก็ต้องทำได้สิผมไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่ผมทำไปมันก็เกิดขึ้นหลายอย่างอยู่นะ <laughs> ก็ต้องก็มันเป็นความน่ารักที่เราไม่เคยแสดงออกมาก่อนไม่เคยไม่เคยได้ได้ใกล้ชิดกับใครหน้ากล้องหน้าที่ว่ามีคนเห็นหลายๆคนมาก่อนมันก็ได้เกิดขึ้นกับตัวผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันก็เป็นโมเมนต์เป็นความทรงจำที่น่าเก็บไว้ดูน่ารักมากๆเลยครับ
แต่มุมนี้แนทก็มีคนชื่นชมเยอะเหมือนกันนะคะการวางตัวเพื่อแบบเป็นตัวอย่างให้น้องๆให้คนที่ตามเราอะไร
ผมบอกไม่ได้แล้วครับ
รู้ตัวไหมเนี่ยว่ามีคนชมเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน
แต่ก่อนนะ <laughs> ใช่ผมว่าแต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าเราย้อนดูไอ้มุมที่เราสวีทกันบ้างใกล้กันเกินเนี่ยผมว่าบางทีมันก็เป็นมุมที่เริ่มจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เด็กๆได้เหมือนกันนะครับผมผมรู้สึกว่าถ้าเราแบบยังเราตั้งหลักอะไรได้แล้วเราเบรกอะไรได้บางอย่างเราก็อาจจะต้องให้มันอยู่ในความเหมาะสมที่กำลังดีกำลังดีอะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่ะอีกเรื่องนึงเห็นก่อนหน้านี้ขอความเป็นส่วนตัวเวลากินข้าวไม่ขออนุญาตแบบอย่าถ่ายรูปนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมผมขอคืออยากอยากเน้นว่าแค่ตัวเขาตัวเขาอะนะเพราะว่าตัวผมอะเป็นคนที่ผมทำงานมาตั้งแต่เด็กแล้วผมเจอบ่อยแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงแล้วสำหรับสำหรับผมหรือสำหรับนักแสดงใหม่อะสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณต้องดีใจกับผลตอบรับที่คุณได้ดีใจกับทุกคนที่ให้ใจคุณเขาเรามาให้เขาเห็นเรามาเรามาให้เขาได้เห็นในชีวิตจริงเวลาเขาได้เจอเราเขาก็อยากมีภาพดีๆที่เก็บไว้แต่ด้วยวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆที่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะผมว่า บางทีมันอาจจะไม่เหมาะสมหรืออะไรเงี้ยที่ว่าแบบเราเขากำลังตักข้าวกินอยู่แล้วแบบต้องมาเบรกการที่ว่ากินข้าวกันอยู่หรือแบบเขินนะตัวผมก็บอกจริงว่าผมก็แต่ก่อนผมเป็นคนที่หน้าด้านมากแต่บางทีตอนนี้ก็แอบเขินบ้างเวลาที่แบบ เวลาเราตักข้าวกินอ่ะเราก็อาจจะต้องเก๊กเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะมีมีคนที่แบบเขารักเราเขาน่ารักเขาก็แบบอยากถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยมันก็เลยมีเขินๆมากตัวผมมันไม่เป็นไรผมยังย้ำว่าตัวผมไม่เป็นไรแต่ตัวเขาอ่ะผมเลยขอแค่ว่าอาจจะขอให้แบบเขาได้ทานข้าวให้เสร็จก่อนแล้วเราเดินออกจากร้านอาหารแล้วก็แบบคือถ่ายรูปกันได้เพราะอย่างที่ผมเห็นนะมันก็เป็นมุมมองที่น่ารักมากคือคือมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆที่แบบเราเดินลานจอดรถก็มีคนถ่ายวิดีโอตลอดเราเดินขึ้นร้านอาหารก็มีคนถ่ายวิดีโอตลอดมันก็เหมือนได้ได้มองความมุมมองน่ารักน่ารักแบบห่างๆกันก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยแต่ว่ายังย้ำว่าเจอนะครับถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ปกติเลยผมไม่ใช่ผมไม่ใช่คนเรื่องเยอะหรืออะไรครับ
อ่า อ่า
ตัวกามินเขาเขารู้ไหมว่าแบบคนจับถ่ายจ้องถ่ายอยู่อะไรเงี้ย
เขาเขาก็รู้สึกนิดนิดนึงนะผมผมเป็นคนไม่โกหกนะแต่ว่าคือ ต่อให้มันเป็นการเว้นระยะแต่ว่าถ้าสมมติเราเดินไปกินข้าวเดินลงจอดลานจอดรถแล้วมีกล้องคือตามตลอดเวลาสำหรับผมอะเฉยๆเพราะเราเราเราคุ้นชินอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องให้เวลาเขาปรับตัวหน่อยในการเข้าใจอันนี้ด้วยครับผมใช่เพราะบางทีมันมันแบบว่ามันตามไปถึงอะไรนะแบบว่าพูดถึงว่าการแพนกล้องหรืออะไรมันตามไปถึงห้องไอโรงแรมถึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบส่วนที่ผมรู้สึกว่าอาจจะต้องเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสบายใจที่แบบไม่ได้ให้ใครรู้ถึงข้างในอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆเคยมีเคสไหนที่ทำให้กามินเขารู้สึกกลัวหรือแบบอึดอัดหรือเปล่าคะ
ไม่มีไม่มีเพราะผมผมผมจะอยู่ด้วยตลอดนะครับแล้วก็คือเราเราจะแบบคอยบอกเขาตลอดว่าเราต้องดีใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆและที่สำคัญสุดพวกคุณให้เรามาตั้งเท่าไหร่เราจะมาแบบว่าเยอะเกินในเรื่องพวกนี้ไม่ได้ผมก็จะคอยแบบบอกในหลายๆเรื่องให้เขาได้เข้าใจหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็อยากให้คนที่ตามเข้าใจด้วยเนาะว่าแบบมีพื้นที่รักษาความเป็นส่วนตัวให้พวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่คือคือคือผมรู้สึกว่าแค่แค่ในบางช่วงบางในจังหวะในที่มันดูส่วนตัวมากๆคือตัวผมเนี่ยผมชอบในการที่ว่ามาเดินออกมาข้างนอกพาเขามาเดินแล้วมีคนทักทายมันเป็นอะไรที่น่ารักเพราะเขาก็สวัสดีทุกคนผมก็ให้เขาสวัสดีผมก็สวัสดีขอบคุณทุกคนที่ทักทายเราอะไรเงี้ยแค่ในบางช่วงที่แบบว่า
อ่า อ่า
เราอยู่ในร้านที่ว่ามันลับแล้วแต่ว่าแบบยังอาจจะตามเข้ามาหรืออะไรเงี้ยอันอันนี้อาจจะขอนิดเดียวในแค่ตัวเขานะแค่แค่กับตัวเขาเฉยๆอะไรเงี้ยครับผม
แล้วพอเขากลับมีคิดถึงเขาบ้างไหม
คิดถึงมีไหมก็ต้องมีคิดถึงอยู่แล้วครับผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะเนาะที่เราต้องต้องแบบนึกถึงคิดถึงกันอะไรเงี้ยครับผม
แล้วที่บ้านเงียบ เงียบลงไหมคะแบบว่าไม่เหมือนเดิม
เงียบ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 ก็เงียบลงก็เราคือเราเราทำงานตั้งใจ ผมกับทีมก็คือทำงานหาการหางานให้เขาได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ตามความต้องการของตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยเนาะที่ว่าอยากมาทำงานอยากมาได้ได้เจอเพื่อนๆอยากมาแบบมีภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อะไรเงี้ยครับผม
โอเคไหมโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอับคุณค่ะรู้สึกไหนนะลูก
ขอบคุณมากคร บขอบคุณครับ
มันก็จะเหงาหน่อยใช่ไหมครับช่วงนี้ โอเคครับพี่แน็กครับ หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
ช่องพี่ต้อมช่องพี่ต้อมช่องพี่ต้อมหมื่นสาม
อะไรนะครับ
เจ็ดพัน สองหมื่น
ดีใจมากได้เจอน้องๆที่เราแบบว่าตั้งใจอยากให้เขาได้มาจุดนี้จริงๆอย่างจินอะไรพวกนี้นะผมก็ดีใจแล้วน้องก็เป็นคนที่
อย่างนะสัมภาษณ์ต่อ
ที่ให้ให้ความสำคัญให้อะไรหลายๆอย่างผมรู้สึกว่าเจอแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ น่ารักน่ารักทุกๆคนขอบคุณจนไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะไรเงี้ยผมก็ดีใจมากๆที่ทำให้แบบผมได้รู้สึกมีความสุขสนุกด้วยอะไรเงี้ย ไม่เจอไม่เจอทอมมี่ก็อยู่กับผมเนี่ยทอมมี่ตลกมากน่ารักมาก
ทอมมี่
แน็ก
มันไม่อยู่ชวนแล้วมันหนีกลับไปแล้ว
แน็กถอยนิดนึงได้ไหมลูกบังอ่ะถ่ายอยู่โอเคพอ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 โอเค เราต้องไปตรงนี้นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ในกล้องพี่ต่อนะหนึ่งสองสามเดี๋ยวขอ mini heart หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมันติดไมค์
แป๊บ มันติดไมค์แป๊บนึงนะพี่
ตรงนี้นะลูกขอ mini heart หน่อยครับ
เขาถ่ายรูปต่อเขาถ่ายรูปต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ชาลีขวาด้วยนะอาชาลีก็เราก่อน
เกิดอะไรขึ้นในช่องคอมเมนต์
เออหล่อไว้
ไม่ได้อ่านเลยพี่
นะหนึ่งสองค่ะ
เดี๋ยวให้น้องถอยมาก็ได้
<laughs> มีมีใครต้มมาม่าเหรอ มีคนต้มมาม่าเหรอ <laughs> เปิดแล้วแล้วเปิดแล้วไม่ได้อ่านเลยพี่ไม่ได้อ่านเลย
เดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียกให้
พี่แน็กค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามขอหัวใจค่ะ
อ่ะ อ่ะแนท แนทเดินมาหน้าข้างหน้าหน่อยวิดีโอ
เนี่ยเหรออ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะแนทไปข้างหน้าวิดีโอวิดีโอ
ระวังเตะแตก
แม็กอันนี้คิ้วกันไหม
กัน
เอากันออกเลยเหรอ
ช่างตัดผมว่าตัดออก
แล้วเล็บเล็บเนี่ย
พี่
<laughs> เล็บ
ทาเองเหรอคะ
ปูยังบอกตกใจเลยแน็ก
ท้าแม่สาวท้าให้
แน็กไปตัดผมไม่บอกไม่บอกพี่ปูอะ
ไม่สาวทาให้
ชาลีชาลี
ก็อย่าติดนะ
ไม่ทันได้บล็อกเลยพี่มองไม่ทันมองไม่ทันมัวแต่โฟกัสไอ้
ชาลี
เรื่องเสียงเรื่องภาพอยู่นะ
เย่ นะ
<laughs> มี
เฮ้
ไม่รู้ ผมอ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน สวัสดีพี่ๆทุกคนมากนะขอบคุณตอนนี้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
อ่าเมื่อกี้ช่องพี่ต้อมอยู่หมื่นสามช่องเราอยู่เจ็ดพันนะรวมๆสองช่องก็
ตามเขาเป็นแฟนคลับหมอถึงว่าแบบไปไปไปเจอไปเจอคน
ช่องพี่ต้อมกับ
แล้วเขา
ช่องพี่ต้อมกับช่องเราก็สองหมื่น
กันแล้วก็รู้ไงว่าคนที่ตาม เป็นแฟนคลับ
ช่วยกันไลค์นะ
คนไม่ใช่ทั่วไป อ๋อพอเห็นว่าเป็นแบบเราก็เลยแบบ
แต่คราวนี้ลูกอ๋อคนตัดใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาม
เพราะว่าจริงๆมันเป็นจาก
มีสัญญาณหายเป็นช่วงๆด้วยนะช่องไม่หายเป็นช่วง
เออที่มันเป็น
อืม
อ่ายิงเลย
เข้าใจได้ถ้างั้น
อยู่ไกลไหม
อันไหนของพี่เหรอ?